เรื่องต่อไปครับเราจะมาติดตามฟังเรื่องคุณอาร์ตกันอย่างที่บอกไว้นะฮะว่าเป็นประสบการณ์ตรงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดวัดหนึ่งแถวย่านรามคำแหงครับนะผ่านมา20 ปีแล้วที่บอกว่ามาทุกวันแล้วก็ตอนนี้อาร์ตอยู่กับเราในสายเรียบร้อยครับสวัสดีครับอาร์ต
ครับสวัสดีครับพี่
ครับมาคุยกันก่อนจะเข้าเรื่องนะครับอาร์ตสบายดีนะ
สวัสดีครับ
นะฮะ
ก็ <laughs> ที่ว่าวันนั้นที่ว่าไปเล่าเรื่องใครทำแก้วแตกไปครับ
ใครทำอะไรนะ
เมื่อศุกร์ที่แล้วผมโทรมาเล่าพี่ป๋องไว้ทีนะครับ
เรื่อง
ที่ว่าใครทำแก้วแตกครับ
เฮ้ยจำได้ ใครทำแก้วแตก
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะต่อไปเนี่ยผมว่าชื่อเนี่ยอาจจะต้องมีคำสร้อยซะหน่อยนะอาร์ตนะพี่จะได้จำได้ไง
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยชื่อเขาแปลกนะฮะพอบอกมาปุ๊บเนี่ยอาจจะรู้เลยแต่บางคนถ้าอาจจะเป็นชื่อที่เอาอาจจะไม่ได้มีแค่อาร์ตเดียวนึกออกมาอาจจะมีอาร์ตหนึ่งอาร์ตสองอาร์ตสามเดี๋ยวต้องขออนุญาตเพิ่มสร้อยหลังคำว่าอาร์ตซะหน่อยเนอะนะฮะ
ครับครับ
เราจะได้จำกันได้นะครับนะครั้งที่แล้วที่อาร์ตมาเล่าให้พี่ป๋องฟังเมื่อศุกร์ที่แล้วเรื่องใครทำแก้วแตกใช่ไหม
ใช่ครับ
สนุกมากตื่นเต้นเรื่องนี้ วันนี้มากับเรื่องมาทุกวัน
ครับ
นะครับแล้ว
ก็
อ่ะฮะแล้วตอนนี้อาร์ตอยู่กับใครครับ
อ๋ออยู่กับครอบครัวครับ
อ่ะฮะหลับไปหมดแล้วนะ
หลับหมดแล้ว
หลับหมดแล้วนะแล้วนี่อาร์ตพักอยู่แถวไหนนะ
<laughs> อ๋อตอนนี้มาอยู่บ้านแม่ครับที่สุขาบาล3ครับ
อยู่ที่สุขาภิบาล3
ครับ
โอเคได้เลยอาร์ตถ้างั้นเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้พี่ป๋องฟังหน่อยนะครับเรื่องของอาร์ตที่บอกว่ามาทุกวันและเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแถวต้องใช้ว่าแถวนี้นะเพราะว่าจากตรงนี้ไปรามไม่ไกลเลยนะฮะ ไม่ไกลเลยนะวัดไม่ต้องบอกชื่อวัดนะ
ครับครับ ครับผม
เอาเป็นว่าวัดหนึ่งแถวนั้นแหละนะครับ
ครับครับ
คราวนี้เหตุการณ์มันย้อนไปนานนานหน่อยคือ20 ปีนะครับ
ครับก็คือนั้นผมบวชเป็นพระครับพี่
ตอนไปบวชเป็นพระนะครับถ้างั้นย้อนไปเลยฮะว่าเหตุการณ์ที่ว่านี้เป็นอย่างไรครับอาร์ต
ครับครับ ครับได้พี่ก่อนอื่นเลยผมออกตัวเลยพี่
ครับ
อาจจะไม่น่ากลัวเท่าเรื่องมันผ่านมานะครับ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
<laughs> ครับผมก็ คือตอนนั้นผมบวชตอน22 21 22นะตอนนั้นบวชแล้วก็ผมจะบวชวัดแห่งเนี้ย
อืม ครับ อืม
ซึ่งวัดแห่งเนี้ยสมัยก่อนเมื่อย้อนมา 20กว่าปีเนี่ย
ครับ อืม
จะแบบว่า คือเหมือนวัดที่อยู่ตามบ้านนอกเหมือนคล้ายๆวัดป่า
อืม ครับ
ยังถนนยังไม่ตัดผ่านนะพี่แล้วจะมีพระประจำจำวัดเนี่ยมีมาแค่
อืมอืม ครับ
7-8รูปซึ่งพระที่วัดเนี่ยน้อยมาก
อืมอืม อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะบวชเป็นพระเนี่ยเราจะต้องไปอยู่วัดก่อน
ครับ อืม
เพื่อไปเป็นลูกศิษย์พระ
ถูก
ซึ่งจะไม่เหมือนสมัยนี้ถูกไหมฮะสมัยเนี้ยเขาจะ
อืมอืม
บวชเลยแล้วเขาโกนเขาวัดเลย
ครับ อืม
แต่สมัยผมเนี่ยผมบวชเนี่ยผมจะต้องไปอยู่ที่วัดประมาณ 3 วัน
ครับ อืม
แล้วผมก็จะมีกุฏิประจำที่ว่าพระหลวงพ่อบอกว่าให้ผมอะพอบวชแล้วเนี่ยจะต้องมาจำกุฏิวัดกุฏินี้
ครับ อืม
ซึ่งกุฏิที่ผมอยู่แต่ก่อนเป็นกุฏิไม้
ครับ
คือไม้กึ่งไม้กึ่งปูนนะครับเป็น2 ชั้น
อืมๆๆ ครับ
นะครับ คือผมก็จะนอนตรงนี้แล้วก็จะมีบทสวดก็เรียกหนังสือบนพิธีสีเหลืองๆที่เราต้องอ่านเวลาเราจะบวชถูกไหมฮะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้ผมก็นอน เนี่ยพอนอนปุ๊บเนี่ยพอตกดึกเนี่ยประมาณตี 2ตี 3เนี่ย
ครับ
ผมก็จะได้ยินเสียงคนกวาดลานวัด
อืมอืม
คือกวาดลานโบสถ์ ซึ่ง
อืม
โบสถ์เนี่ยจะอยู่ติดกับทางกุฏิที่ผมนอนอยู่
ครับ
คือกวาดทุกคืนนะครับตี 2ตี 3แล้วกวาดผมเสียงแก๊แก๊คือเสียงไม่กวาดนะกวาดเหมือนกวาดใบไม้กวาดอย่างเงี้ย
อืม ครับเออ
ทุกคืน
อืม
ผมก็เลยเปิดหน้าต่างออกไปดูผมเอ๊ะที่เห็นลุงคนหนึ่งเขากวาดอยู่แต่ผมก็
ครับ อืม
ไม่ได้ตะโกนเรียกเลยอะไรผมก็แค่มองแล้วลุงเขาก็หันมาทางผมนะฮะ
ครับ เออ เออ
ก็เหมือนกับว่าโอเคเรารู้แล้วว่าเราสบตากัน
ครับ
ครับผมก็นอนสวดแล้วก็นอนไปคือผมตี
เออ
3เนี่ยผมจะเหมือนก็ต้องตื่นมาแล้วประจำแกก็จะมากวาดทุกวัน
เออ ครับ
ตี 3ผมก็นึกใจว่าทำไมแกต้องกวาดกลางคืน
เออ
แต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
ครับ
จนมาถึงที่ว่าวันที่ผมจะต้องบวชเป็นพระ
อืม
นะครับพอผมบวชเป็นพระเนี่ยผมรีบไปไวนะฮะ
ครับ
ก็คือผมบวชเป็นพระเนี่ยเสร็จปุ๊บ หลวงพี่ผมก็จะมีพระพี่เลี้ยง
อืม
เขาเรียกพระพี่เลี้ยงส่วนผมเนี่ยพอบวชใหม่เขาจะว่าพระใหม่
ครับ อืม
ทีนี้ฮะพอเป็นพระใหม่เนี่ยแล้วก็หลวงน้า
ครับ
เขาบอกว่าพระใหม่ วันเนี้ยบวชวันแรกแล้วเนี่ยเป็นพระ
อืม อืมอืม
ไว้แล้วมันเป็นพระใหม่วันแรกเนี่ย
ครับ
นอนประจำวัดนอนก่อนนอนสวดมนต์ด้วยนะ
อืม
เขาบอกเนี้ยก็เหมือนสวดทุกคืน
ครับ เออ
แต่ถ้าได้ยินเสียงอะไรแล้วไม่ต้องประตูออกมา
ครับ
คือผมว่าไม่ให้ผมไม่ต้องเปิดประตูออกไป
อืม
ก็คือให้นั่งสมาธิแล้วสวดมนต์
ครับ
นะฮะผมก็ครับครับครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรเพราะผมก็นอนมา
อืม
3-4 คืนมันก่อนเป็นพระมันไม่มีอะไรจะถูกไหมฮะ
ครับ เออ
สักพักหนึ่ง ผมก็สวดมนต์พิธีสวดมนต์สวดอะไรตามปกติสักพักผมได้ยินเสียงเหมือน
ครับ อืม
คนเล่นลิเก
หือ
ก่อนหน้าเนี้ย เหมือนเล่นลิเกฮะ
อืม
ก่อนหน้าเนี้ยผมได้ยินเสียงเนี้ย
ครับ
แต่ว่ามันอยู่ไกลมากตอนก่อนที่ผมจะเป็นพระนะฮะเสียงมันอยู่ไกลผมยังคิดว่า
เออ ครับ
ใครมาเปิดวิกลิเกเล่นลิเกใช่ไหมฮะเพราะว่าสมัยก่อนมันโล่งมันยังไม่มีตึก
อืมอืม อืมๆๆ
เวลาเสียงมันกระจายกล้องถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แต่มันเสียงมันจะเบา
อืม
แต่พอมาบวชเป็นพระเนี่ย ใช่ไหมฮะเสียงมันแบบ เหมือนกับว่า มันดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆแล้วสักพักเนี่ยมันเหมือนเสียงมันเหมือนมาเล่นหน้าห้องอะพี่
อืม อืม อืม
มันมีเสียงดนตรี
ครับ
เสียงระนาดเอกเสียงคือเป็นเสียง
เออๆๆ
แหมมันคือเสียงมันเป็นเสียงเหมือนคนเล่นลิเกเสียงดนตรีไทยครับ
เสียงกลองเสียงกลองตะโพนระนาดฉิ่งฉับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับคือเสียงมันใช่ครับแล้วกุฏิผมอ่ะมันก็จะมีเสียงตีเหมือนโอ้โหมันรอบกุฏิไปหมดฮะเสียงมันดังมากผม
ครับ อา ครับ เออ
ทีนี้ผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่าที่หลวงน้าบอกว่า
ครับ
ได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องออกมา
เออ
สักพักหนึ่งมันก็จะมีเสียงเหมือนเดิมคือลุงนั้นมาแก๊ก
ครับ
แก๊ก
อืม
แก๊กโอ้โหทีนี้ทั้งเสียงดนตรี ทั้งเสียงระนาดโอ้โหแล้วก็เสียงกวาด
เออ เออ
มันก้องมาในหัวผมฮะผมก็สวดมนต์สวดมนต์พยายามสวด
ครับ เออ
จนมันแล้วสักพักหนึ่งครับ เหมือนก็มีคนเอามือมาตี
ครับ
รอบตีที่ผมนอนตี
อืมๆ
คือเคาะ
ครับ
คือเคาะแบบแรงมากจนผมรู้สึกว่าผม อยู่ไม่ได้แล้ว
อืมๆ
ผมก็พยายามสวดมนต์
ครับ
จนคือมันอยู่ไม่ได้จริงพี่บอกผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะยอมอาบัติคือ
อืมๆ เออ
วิ่งขึ้นมาหาหลวงพี่ก็คือพระพี่เลี้ยงผมอะเพราะจริงๆกฎข้อห้ามของพระเนี่ยคือห้ามนอนรวมกัน
เออ ครับ อา
เพราะจะอาบัติ
ครับ
ถูกไหมผมก็วิ่งขึ้นไป
เออ
หลับตานะคือหลับตาปีเลยพี่แล้วเปิดประตู
เออ เออ
วิ่งขึ้นมาข้างบนบอกหลวงพี่ไม่ไหวแล้วหลวงพี่แต่ผมก็ไม่กล้าบอกพี่หรอก
ครับ อืม
หลวงพี่บอกเป็นอะไรมาไหม
อืม
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวเรื่องจริง
ครับ
เขาบอกเป็นไรหลวงพี่ไม่ได้ยินเหรอเสียงดังขนาดนี้
อืม
คือมันมีเสียงแบบก็เสียงเหมือน ประมาณดนตรีก็เสียง
อืม
เหมือนงานศพพี่
ครับ
เหมือนมอร้องไห้เสียง
อา
คือมันก้องไปในหัวตลอดครับผมโอ้โหผมไม่ได้ยิน
อืม
มันได้ยินอยู่คนเดียวหลวงกับพี่ป๋อง
อืม
แต่พระหลวงพี่ยังไม่ได้ยินแต่ผมไม่ได้ยินอยู่คนเดียว
เออ เออ
ผมบอกหลวงพี่ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ครับ
หลวงพี่บอกใจเย็นใจเย็นคือชั่วโมงนั้นผมกลัวมากพี่ป๋อง
อืม
คือผมอะพยายามบอกให้ผมว่านั่งตั้งใจนั่งสมาธิ
ครับ
แล้วสวดมนต์
เออ
ผมก็พยายามนั่งสมาธินะฮะ
ครับ
เสียงก็ยังก้องตลอดคือผมได้ยินตลอดแล้วมันจะเป็นเสียงเหมือนเสียงงานศพอะพี่ละนาดตุ้งเตงตุ้งเตงเสียง
เออ เออๆ ครับ
เหมือนมอร้องไห้คือมันโอ้โหพี่ คือมันหลอนเข้ามาในหัวครับคือตอนนี้จิตมันหลอนแล้ว
ซึ่งเราอะได้ยินอยู่คนเดียว
ได้ยินคนเดียวครับหลวงพี่ผมไม่ได้ยินผมพี่หลวงผมได้ยินหลวงพี่หลวงพี่ได้ยินเลยบอก
คน อืม เออ
ไม่ได้ยินอะไรเลยเงียบขนาดนี้
ครับ เออ
โอ้คือหลวงพี่ผมมีแต่เสียงกบอึ่งอ่างจิ้งหรีดร้องเนี่ยแต่ผมโอ้โหพี่เสียงมันดังมากคือเหมือน
อืม ครับ
ดนตรีคือเข้ามาในหัวตลอดนะฮะ
อืม ครับ
จนผมต้องนั่งสมาธิแล้วเสียงมันค่อยๆ แบบค่อยๆค่อยๆหลีลง
อืม
หลวงพี่บอกไหวไหมไหวไหมผมบอกผมหลวงพี่ผมไม่ไหว
อืม อืม
ก็บอกว่าให้ผมเขาเลยให้หมดมนต์วิธีผมอะ
ครับ
ให้ผมสวดคาถาชินบัญชร
เออ
ผมก็สวดตามเล่ม
ครับ
นะฮะผมพยายามสวดจนเสียงมันหายไปครับ
อืมอืม ครับ
สรุปคืนนั้นผมไม่ได้จำวัดเลยหลวงพี่
เออเออ
คือไม่ได้นอนเลยครับ
ครับ
ก็คือเหมือนก็นอนไปหลับไปเงียบสัก
เออ
ชั่วโมงนะครับตื่นมาตีสี่กว่าคือผม
ครับ อืม
ก็ต้องไปบิณฑบาต
ครับ
ทีนี้พอบิณฑบาตกลับมาปุ๊บ หลวงน้าก็ถามว่าพระใหม่
อ๋อ
เป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้
ครับ
สบายไหมผมบอกหลวงพี่หลวงน้าผมนอนไม่ได้เลย
อืม
เสียงผมก็เล่าให้แกฟัง
เออ
แกบอกเนี่ยแหละเป็นพระบวชใหม่เนี่ยเขาจะมาประมาณว่ารับน้องใหม่ประมาณนี้ครับ
เออ เออๆๆๆๆ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าแล้วตอนนี้ผมก็ ผมไปอยู่3 วันก่อนนั้นเนี่ยผมไม่เคยคุยถึงเรื่องคุณลุงกวาดใช่ไหมฮะ
ครับ อืมอืม
ผมก็เลยบอกว่าหลวงน้าผมถามนิดนึง เนี่ยผมเห็นลุงเนี่ยแต่งตัวคล้ายๆมคทายกมาคือใส่
ครับ เออ
เสื้อสีขาว
ครับ
ผมเห็นแกกวาดลานวัดทุกคืนเลยที่มันครับลูกใครมากวาดตอนคืนเดือนบอกเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ผมมาอยู่ก่อนจะบวชพระอีก
อืม เออ
ผมมันจำหน้าแกได้เลยผมก็เล่ารูปพันธนาให้แกฟัง
ครับ อืม
นะฮะ พอแกบอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณลุงคนนี้คนนี้แบบนี้เปล่า
อืม
แล้วแกก็จะมีรูป
ครับ
ในกุฏิของแกเลยครับ
อืม
คล้ายๆเดี๋ยวดูได้รูปคนนี้หรือเปล่า
เออ
บอกเฮ้ยใช่ครับลุงเนี่ยแหละบอกเฮ้ย
เออ
ลุงตาผมจำชื่อแกไม่ได้อุ้ยตายไปหลายปีแล้ว
เออ
ว่าเอาผมแต่แกเป็นคนที่ชอบแบบเป็นมรรคทายกเก่าครับแต่ว่าตายไปหลายปีแล้วแกมากวาดลานวัดซึ่งผมอะสบตาแกแต่ทุกวันแต่ไม่เคยคุยกัน
เออ ครับ อืม
คือผมเปิดประตูไปแกก็จะมองหน้าผมผมก็จะมองหน้าแก
ครับ ครับ
อยู่อย่างเงี้ยพี่
เหรอ
3-4 วันเป็นอย่างนี้ตั้งนานนะครับแต่ผมไม่ทราบแต่คือคนคือยังไงก็คนเนี่ยพี่
เออเออ ครับ
คือเรื่องมันมีแค่นี้คืออาจจะไม่ค่อยน่ากลัวพี่แต่
อืมอืมอืม ครับ
มันไปรู้สึกว่ามันคือก็เลยมองว่า
เออเออ
คนบวชเป็นพระเนี่ยแต่สมัยนี้ผมไม่แน่ใจว่า
ครับ อื
จะได้รับต้อนรับน้องใหม่แบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมเจอแบบนี้พี่
ม ครับ แต่มันก็แปลกนะน้องน้องอาร์ตน้องน้องอาร์ตคุณผู้ฟังฮะเรามักจะได้ยินคำว่าพระบวชใหม่เหมือนจะโดนรับน้องหรือว่าพระบวชใหม่เนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่าเหมือนสัมภเวสีวิญญาณเห็นพระบวชใหม่ไม่ได้เหมือนจะพยายามมาปรากฏตัวให้เห็น
มาแกล้งอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า
เพื่ออะไรเพื่อขอส่วนบุญ
ขอส่วนบุญนะครับ ครับ
ตามความเชื่อเนอะนะครับซึ่งจากที่เราฟังกันมาเนี่ยพระบวชใหม่ส่วนมากผมใช้ว่าเปอร์เซ็นต์เนอะเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก 70-80%มักจะเจอนะอาร์ตอันนี้จากที่พี่ป๋องฟังนะ
ครับ
ส่วนมากโดนเกือบทุกคนนะโดนในคืนแรกคืนสองคืนของอาร์ตนี่โดนกี่คืนสาม
3 คืนครับ
คืนสี่คืนห้ามาอีกไหม
ก็มาก็คือคืนแรกผมเจอแล้วผมก็ไม่กล้านอนแล้วพี่ป๋องผมคือก็คือพูดง่ายๆตั้งแต่บวชผมบวชแค่ 15 วันแล้วพี่ป๋อง
อืม ครับ อืม ครับ
แค่คืนแรกผมก็ไม่จำวัดคือไม่ได้กูนอนสรุปแล้วกุฏิด้านล่างผมไม่ได้นอนเลย
เออ เออ ครับ
ผมนอนแค่3 วันคือตอนก่อนเป็นพระ
เออ
ใช่ไหมฮะพอบวชเป็นพระปุ๊บมันนอนไม่ได้ครับพอนอนปุ๊บมันจะมาคือเสียงมันจะมาตลอด
อืม ครับ เออ
คือมันนอนไม่ได้พี่ผมก็ต้องขึ้นไปนอนกับหลวงพี่ข้างบน
ครับ เอออ่าฮะคราวนี้พูดถึงรูปพรรณสันฐานของลุงหน่อยนะครับตอนที่เห็นทั้งที่เห็นตอนที่กวาดลานวัดนะแล้วตอนที่เห็นในรูปลักษณะรูปพรรณสันฐานของคุณลุงท่านเนี้ยที่ว่าว่าเป็นอดีตมคทายกแล้วเสียไป
ครับครับ
นะลักษณะแกเป็นยังไงอะครับ
แต่แก คือผมเห็นแกในรูปก็คือเหมือนคนแก่
อืม ครับ
หน้าตอบๆอะครับจะมีเขา
อ่า
ผมขาวๆก็คือเหมือนแบบจะใส่ที่ผมเห็นนะจะใส่สร้อยพระด้วยนะพี่
ครับ อืมอืม
ก็คือคนเนี่ยแหละครับคือผมยังไงก็คือคนเนี่ยแหละครับ
ครับ เออ
แล้วแกก็กวาดแล้วแกก็มองมาทางผมพอผมเปิดประตูพอผมแง้ม
เออ
หน้าต่างไปดูแกหยุดกวาดแต่แกหัน
อืมอืม ครับ
เอี้ยวตัวมองมาทางผมอะครับ
อืมเออ
ก็คือเหมือนกับแกรู้ว่าผมดูแกอยู่แต่แกผมก็ไม่พูดอะไรไม่ทักอะไรแกนะผมก็นอนคอผมก็บอกว่าลุงวันนี้แกขยันในใจผมคิดว่าลุงแกขยัน
สภาพ เออ ครับ เออเออ
กวาดลานวัดนี่ครับแค่นั้นเองครับ
ครับ การแต่งเนื้อแต่งตัว
แต่เจอทุกคืน ก็เป็นเสื้อเหมือนผ้าสีขาวให้ผ้าขาวบางพี่กางเกงก็คือกางเกงเหมือน
อืมครับ
เป็นกางเกงคนแก่ใส่ครับกางเกง
อืม ครับโอ
แต่
้
ผมไม่เห็นขานะผมไม่เห็นขาผมเห็นแค่ช่วงบนครับ
ครับ อืม ครับเออแล้วแกเสียด้วย
แล้วก็ถือไม้กวาดกวาด
แกเสียด้วยสาเหตุอะไรพอจะทราบไหม
อันนี้ผมไม่ได้ถามหลวงพี่ครับไม่ได้ถามหลวงน้า
แต่ว่าเสียมานานแล้ว เสียมานานแล้ว
นะครับหลวงน้าบอกโอ้ยจะตายไปนานแล้วตายแล้วโอ้ยโอ้หลวงน้าพูดจริงเหมือนจริง
อืม ครับ เออ
ผมเห็นมาทุกวันเลยแต่ผมก่อนบวชเป็นพระเนี่ย
ครับ อืมเออเอานี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะอาร์ตนะครับ
ครับผม ครับผม
อาร์ตเอาสักคำสร้อยหน่อยสิอาร์ตเดี๋ยวนะอาร์ตมี Facebook หรืออาร์ตมีคำสมญานามอะไรที่เพื่อนฝูงเรียกบ้างไหม
ก็ไม่มีครับส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าอาร์ต LED ครับ
อ่ะนี่นะเก่งนะอาร์ต LED เออมันต้องมีหน่อยอาร์ต
ครับผม
LED
ครับผมพอดีผมทำเปิดบริษัททำเกี่ยว
นะครับจะได้รู้ไง
LED ครับ
หืม
ผู้จอ LED
เอาเหรอ
ครับผม
แล้วถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับ
ก็ติดต่อผมได้เลยครับก็คือผมทำจอ
อ่า
LED อยู่ครับ
อ่าอ่าฮะมี
ครับผมแล้วก็ทำ ad โฆษณา
เฟซบุ๊กอะไรไหม
อ๋อก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับไปดูในเว็บไซต์บริษัทก็ได้ครับ
อืม ครับ อ๋ออ่าฮะก็เข้าไป
เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ก็ได้ครับ
เอาได้นะฮะน้องอาร์ต LED ก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากน้องอาร์ตครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับเลยครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับเลยครับพี่
ครับสวัส